คราวนี้เจ้าหมี เสือดาวและฮิปโป ถูกบาบาจับไปแล้ว
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย บาบาค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยภาพสวยมากๆเลยนะคะ เรื่องและภาพโดยคนไทยค่ะ เป็นหนังสือราวของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าบาบา มันเนี่ยมีหน้าตาน่ากลัวมากๆเลย แต่ว่ามันจะน่ากลัวอย่างหน้าตามันหรือเปล่า ต้องไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลย เริ่มเรื่องนะคะ เสือดาว หมีฮิปโป และช้างเนี่ย พอสัตว์ทั้ง4ตัวเก็บผลไม้ได้เต็มตะกร้าแล้ว ก็ชวนกันเล่นทอยเส้นค่ะ โดยคนเขียนและคนวาดรูปเนี่ยเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นก็เลยสื่อถึงความเป็นไทยโดยการละเล่นทอยเส้นค่ะและวาดเสือดาวได้น่ารักมากๆเลยนะคะ คราวนี้พอมาถึงเจ้าช้าง เจ้าช้างก็โยนตุ๊กตา แต่ว่ามันมีแรงเยอะเกินไปค่ะ ตุ๊กตาก็เลยลอยและลิ้วไปไกลมากๆเลย เพื่อนๆนะคะ ก็จะต้องออกมาตามหาตุ๊กตาช้าง โดยตุ๊กตาช้างเนี่ยมาอยู่ตรงตะกร้าใบใหญ่ใบหนึ่งค่ะ พอเด็กๆเห็นว่าในตะกร้าไม่มีอะไรเลยนะคะ พวกมันจะทำยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ มันก็แบ่งอาหารลงไปในตะกร้านะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงบาบา ตรงนี้ดูนะคะ ป่าแล้วก็บาบาเนี่ยวาดได้มีรายละเอียดแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ เด็กๆก็ตกใจกลัว แล้วก็วิ่งหนีไป วิ่งจนหกล้มหกคลุกไปหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าร้องไห้เลยค่ะ คราวนี้เจ้าหมี เสือดาวและฮิปโป ถูกบาบาจับไปแล้ว เจ้าช้างนะ อยากจะช่วยเพื่อน ตอนนี้บาบานำเพื่อนๆของเจ้าช้างเข้าไปในบ้านแล้วล่ะค่ะ ดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เจ้าช้างบุกแล้วค่ะ แล้วบาบาก็พูดได้แต่บาบานะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเจ้าบาบาเนี่ยเอาทุกคนมาปฐมพยาบาลค่ะ แล้วทุกคนก็ได้กินผลไม้กันอย่างมีความสุข ด้านหลังนะคะก็จะมีละครสั้นอยู่ด้วยค่ะ เป็นการ์ตูนที่วาดได้น่ารักนะคะ และมีรายละเอียดดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะให้ทำความรู้จักบาบากันนะคะ บาบาเนี่ยน่าจะเป็นสล็อตยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่มีนิ้วมือและนิ้วเท้าข้างละ4นิ้วค่ะ และเข่านะคะเป็นกิ่งไม้เมื่อดีใจหรือมีความสุขดอกไม้จะบานค่ะ และนี่ก็คือผู้ประพันธ์หนังสือนะคะ คุณกฤษณะกาญจนาภาค่ะ และคุณวชิราวันทับเสือนะคะ เก่งมากๆขอชื่นชมเลยค่ะ แล้วก็มีผู้เขียนถึงบาบานะคะ คือครูชีวัน ด้านหลังนะคะ ก็จะมีคนเขียนถึงก็จะมีคุณหมอประเสริฐและ คุณหมอแพมจากเพจหมอแพมชวนอ่านด้วยค่ะ โดยก็จะเป็นหนังสือดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะ หนังสือเล่มเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้กระดาษที่ดีมากๆ ภาพสวยมากๆ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่พลาดเล่มนี้จริงๆค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ